สวัสดีครับ เราก็มาถึงน้ำตกเอราวัณชั้นที่หนึ่งแล้วนะครับ ตอนนี้โอ้โหเสียงน้ำตก สดชื่นมากครับ อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราดูใกล้ๆนะครับ นี่ครับโขดหินครับ นี่ทางมานะครับนี่แล้วก็แวะทางซ้ายนะครับ แล้วเราก็ มาถึงตรงนี้ครับนี่มีปลาด้วยครับปลาสวยเลยครับตรงนี้ หลายตัวเลยครับนี่น้ำตกครับ โอ้ อ่า เราไปใกล้กว่านี้ไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่านี่สุดทางแล้วครับ สุดทางแล้วนะครับถ้าไปไกลกว่านี้ก็ต้องว่ายน้ำข้ามไปครับนี่ดูปลาครับปลา โอ้มีปลาเยอะเลยนะครับนี่น้ำใสเลยครับ อ่านี่ครับ โอเค นะครับนี่คือชั้นที่หนึ่งนะครับ ชั้นที่หนึ่ง นี่จะไหลลงไปตรงนี้ครับ ไหลลงไป นี่ครับนี่มีปลาตัวใหญ่ตัวนี้ก็มีครับโอ้โห ปลาว่ายครับนี่ โอ้สดชื่นสดชื่น อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเราไปชั้นสองกันต่อนะครับ อ่าตามมาเลยครับ อ่ามาดูป้ายชั้นที่หนึ่งก่อนนะครับ ชั้นที่หนึ่งไหลคืนลังนะครับนี่ตรงนี้ครับถึงแล้วเรามาถึงแล้วนะครับ นี่อุทยานแห่งชาตินะครับ ไหลคืนลัง อ่าเราไปชั้นที่สองต่อครับ ชั้นที่สองไปอีกแค่หนึ่งร้อยเมตรเองอ่าโอเคครับ อ่างั้นเราตามมาเลยครับ ตามกันมาเลย นี่อันนี้ทาง ขึ้นทางลงสะสะดวกสบายครับอ่า นี่ ตอนนี้ที่อุทยานก็ ถ้าเอารถมาก็ค่ารถสามสิบนะครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ก็ ค่าผ่านหนึ่งร้อย เด็กห้าสิบนะครับ ชั้นสอง อ่า อ่า ใกล้ถึงแล้วครับชั้นสอง ชั้นสองถึงแล้วครับ ชั้นที่สองชื่อว่าวังมัจฉา โอ้โห สวยเลยครับชั้นที่สอง นะครับถึงแล้ว วังมัจฉาชั้นที่สองนะครับ อ่าเดี๋ยวเราจะเดินตามกันไปนะครับโอ้ย โอ้ยเสียงน้ำตกมาแต่ไกลเลย โอ้ยชั้นสองนี่น่าเล่นน้ำนะครับเนี่ยโอ้ย <laughs> โอ้ ถึงแล้วถึงแล้ว สวยมากครับชั้นที่สอง อ่าเนี่ยครับ ชั้นที่สอง อ่า อ่าเดี๋ยวกลับ อ่าถึงแล้วถึงแล้วชั้นที่สองอุ้ย สวยงามตามท้องเรื่อง โอ้โหนะครับ โอเคเลยสุดยอดสุดยอดนะครับ โอเคครับเดี๋ยวคลิปที่ชั้นที่สามชั้นที่สี่เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะอัดคลิปต่อไปนะครับ สวยมากสวยมากครับ อ่าปีใหม่ทั้งทีก็มามาหาสถานที่ที่ เห็นแล้วแบบอ่าชื่นใจนะครับจะได้มีแรงสู้ต่อไปในปีหกสี่ทั้งปีเลยครับอ่า โอเคครับสวัสดีปีใหม่ครับ